ในช่วงเวลากลางคืน พวกเขามักจะได้ยินเสียงร้องโหยหวน คล้ายเหมือนคนกำลังขอความช่วยเหลือดังออกมาจากโรงงาน หรือบ้างก็ได้ยินเสียงคนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน ใครที่สัญจรไปมาผ่านบริเวณนี้ เมื่อมองเข้าไปยังโรงงานร้างแห่งนี้นะครับ ก็มักจะเห็นเศษซากตุ๊กตาเก่าๆมากมายกำลังเคลื่อนไหวกระโดดโลดเต้น ราวกับว่าพวกมันมีชีวิตเลยทีเดียว สวัสดีครับ ผม chopin TalkEngine ครับ หัวข้อที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ข่าวใหญ่ ที่เคยเกิดขึ้นจริงในบ้านเมืองประเทศไทยของเราครับ ที่แม้ว่าวันเวลาจะผ่านมานับ สิบ ปีแล้วก็ตาม แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ยังคงเป็นที่ถูกพูดถึง และมีเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกให้ได้ยินกันอยู่เสมอครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาของวันนี้นะครับ ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันด้วยนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เมื่อพูดถึงสถานที่ที่น่ากลัวสุดสยองของประเทศไทยบ้านเมืองเรานะครับ อีกหนึ่งในสถานที่ที่มีเรื่องเล่าลือกันอย่างหนาหู และถูกเล่าบอกต่อเป็นเวลาหลายสิบปีนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของโรงงานตุ๊กตาผีแห่งหนึ่ง ที่เป็นโรงงานรกร้าง และเคยถือว่าเป็นโรงงานผลิตตุ๊กตาส่งออกขนาดใหญ่ของประเทศไทย ซึ่งก่อตั้งอยู่ตรงพุทธมณฑลสายสี่ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ ชาวบ้านผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นนะครับ ก็มักจะเล่ากันอยู่เสมอว่าในช่วงเวลากลางคืน พวกเขามักจะได้ยินเสียงร้องโหยหวน คล้ายเหมือนคนกำลังขอความช่วยเหลือดังออกมาจากโรงงาน หรือบ้างก็ได้ยินเสียงคนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน หรือบางคนนะครับก็เล่าว่าในช่วงเวลากลางคืน หากใครที่สัญจรไปมาผ่านบริเวณนี้ เมื่อมองเข้าไปยังโรงงานร้างแห่งนี้นะครับ ก็มักจะเห็นเศษซากตุ๊กตาเก่าๆมากมายกำลังเคลื่อนไหวกระโดดโลดเต้นราวกับว่าพวกมันมีชีวิตเลยทีเดียว และไม่เพียงแค่ชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเท่านั้นนะครับ ที่พบเจอเรื่องราวชวนขนหัวลุกเช่นนี้ ยังมีเรื่องเล่าจากคนขับแท็กซี่ ที่เล่าว่าในช่วงเวลากลางดึก หากขับรถผ่านเส้นทางโรงงานแห่งนี้ ก็มักจะเห็นผู้คนจำนวนมากมาย ที่เดินอยู่ริมถนน และอยู่ในสภาพที่เนื้อตัวดำ ใส่เสื้อผ้าขาดขาดเหมือนโดนไฟไหม้ ส่วนเรื่องเล่าประสบการณ์หลอนจากผู้คนที่ขับรถสองแถวโดยสารประจำทางนะครับ ก็เล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อเขาขับรถผ่านบริเวณหน้าโรงงานร้างแห่งนี้ ก็เห็นผู้คนกลุ่มหนึ่งที่แต่งกายด้วยเครื่องแบบประจำโรงงาน ยืนโบกรถอยู่ข้างถนน เขาจึงตัดสินใจจอดรับผู้โดยสารกลุ่มนี้ครับ โดยลืมตัวไปว่าโรงงานตุ๊กตาแห่งนี้ได้ถูกปิดไปแล้ว และเมื่อพอขับรถไปได้สักพักใหญ่นะครับ ก็ได้ยินเสียงกดกริ่งให้หยุดจอดรถ แต่ก็ต้องตกใจสุดขีดครับมาพบว่าผู้โดยสารพนักงานโรงงานกลุ่มนี้นะครับ กลับหายตัวไปอย่างปริศนาไม่เหลือแม้แต่คนเดียว และด้วยเรื่องเล่าที่ชวนขนหัวลุกมากมาย ทั้งจากคนในและนอกพื้นที่ของสถานที่แห่งนี้ มันก็ส่งผลทำให้ผู้คนไม่ค่อยกล้าที่จะแวะเวียนผ่านไปบริเวณนั้นกันเท่าไหร่นัก หากไม่มีธุระจำเป็นจริงๆ ซึ่งถ้าจะให้พูดถึงที่มาเรื่องราวสุดสยองของโรงงานตุ๊กตาผีแห่งนี้นะครับ ว่าเพราะเหตุใดกันที่ทำให้โรงงานแห่งนี้ กลายเป็นโรงงานรกร้าง และมีเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกมากมายขนาดนี้ ก็คงต้องเล่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามสิบ ปีก่อนเลยแหละครับ ในช่วงเย็นของวันที่ สิบ พฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับก็เป็นเวลาที่โรงงานใกล้จะเลิกงานพอดี แต่บังเอิญว่าดันมีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้น และเนื่องจากว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการผลิตตุ๊กตานั้น ไม่ว่าจะเป็นพวกผ้าหรือพลาสติก ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งของไวไฟทั้งสิ้น จึงส่งผลทำให้เหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ ทวีความรุนแรงขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และทำให้ในตอนนั้นนะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆโรงงาน ถูกปกคลุมไปด้วยควันดำเลยทีเดียว และในระหว่างที่ผู้คนพนักงานเกือบ สองพัน ชีวิต กำลังวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันอย่างชุลมุน เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่ออาคารของโรงงานที่ถูกไฟไหม้จนโครงสร้างได้รับความเสียหาย ก็เกิดถล่มลงมาอย่างกระทันหัน และทับร่างของผู้คนมากมายทั้งเป็น ซึ่งผลจากการสอบสวนนะครับ พบว่าต้นตอสาเหตุในครั้งนี้เกิดจากการประมาทของผู้คนกลุ่มหนึ่ง ที่ทำการสูบบุหรี่ และทิ้งก้นบุหรี่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยวัสดุที่ใช้สำหรับผลิตตุ๊กตา จนทำให้เหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้เกิดขึ้นมา และเมื่อได้ทำการสืบสวนและตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียดนะครับ จึงได้พบว่าสาเหตุที่ทำให้โศกนาฏกรรมครั้งนี้ เกิดความสูญเสียมากมายขนาดนี้ มาจากสาเหตุหลายปัจจัยด้วยกันเช่น ระบบรักษาความปลอดภัยที่ไม่ได้มาตรฐานหลายประการ ไม่มีบันไดหนีไฟไม่มีประตูทางออกฉุกเฉินที่มากเพียงพอต่อจำนวนคนงาน จึงทำให้การอพยพหนีภัยของผู้คนในตอนนั้นเป็นไปอย่างยากลำบาก พนักงานหลายร้อยชีวิตต้องวิ่งหนีเพลิงไหม้กันอย่างเบียดเสียด โดยอาศัยช่องทางบันไดหลักเพียงทางเดียวเท่านั้น บางคนก็ต้องตัดสินใจกระโดดออกทางนอกหน้าต่าง เพราะเนื่องจากว่าทนความร้อนของเปลวเพลิงไม่ไหว แถมในพื้นที่บางส่วนของโรงงานนะครับ ก็มีการรายงานว่าไม่มีสัญญาณเตือนไฟไหม้ บวกกับเสียงของเครื่องจักรเย็บผ้าที่ดังเป็นอย่างมาก จึงทำให้พนักงานบางส่วนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าในช่วงเวลานั้นมันเกิดเหตุอะไรกับชีวิตของพวกเขา แถมสิ่งที่น่าสลดใจไปมากกว่านั้นนะครับ ก็คือหลายๆแหล่งข่าวได้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนั้น รปภ.ได้รับคำสั่งให้ทำการปิดประตูของอาคารบางพื้นที่เอาไว้ เพราะเกรงว่าพนักงานบางส่วนอาจจะอาศัยจังหวะชุลมุนและฉวยโอกาสหยิบสิ่งของมีค่าในโรงงาน ติดไม้ติดมือนำออกไปด้วย เพราะเนื่องจากว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ โรงงานแห่งนี้เคยเกิดไฟไหม้ด้วยกันทั้งสิ้นถึง สาม ครั้ง ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา และก็ดูเหมือนว่าในช่วงเวลาที่ชุลมุนที่ผู้คนกำลังอพยพหนีภัยกันอยู่นั้น มักจะมีข้าวของสิ่งของมีค่าของโรงงานหายไปอยู่เสมอ และจากปัจจัยความผิดพลาดหลายๆด้านนะครับ จึงส่งผลทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้ มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย บาดเจ็บอีกจำนวน สี่ร้อยหกสิบเก้า ราย และถูกจัดให้เป็นโศกนาฏกรรมไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศไทย เช่นเดียวกับเหตุการณ์ไฟไหม้ซาติก้าผับ หรือโรงแรมจอมเทียนพัทยานั่นเองครับ ซึ่งจากกรณีเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานตุ๊กตาจังหวัดนครปฐมในครั้งนี้นะครับ ก็ส่งผลทำให้ภาคแรงงานออกมาร้องเรียนให้มีการปรับปรุงมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานโรงงาน อุตสาหกรรมต่างๆ จนกระทั่งในวันที่ สิบหก สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ เป็นเวลาประมาณ สี่ ปีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ คณะรัฐมนตรีก็ได้มีการกำหนดให้วันที่ สิบ พฤษภาคมของทุกๆปี เป็นวันปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติ เพื่อรำลึกถึงโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ และเพื่อให้ทุกอาชีพทุกคนตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำงาน และหวังว่าเหตุการณ์โศกนาฏกรรมสุดสลดเช่นนี้ จะไม่เกิดขึ้นกับประเทศไทยของเราอีก และหลังจากที่จบเหตุการณ์ในครั้งนี้ โรงงานตุ๊กตาแห่งนี้ก็ได้ถูกปิดตัวลง และกลายเป็นโรงงานรกร้างที่มักจะมีเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกให้ได้ยินกันอยู่เสมอ ก่อนที่ต่อมาพื้นที่บริเวณนั้นจะถูกบูรณะเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่มีผู้คนเข้ามาอาศัยกันอย่างมากมาย และเมื่อวันเวลาผ่านไปนับสิบปี เรื่องราวสุดสยองเกี่ยวกับวิญญาณต่างๆนานา ก็ได้จางหายไปตามกาลเวลาในที่สุด ซึ่งจากเนื้อหาเรื่องราวทั้งหมดที่ทางผมได้เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันไปแล้วนะครับ นอกจากจะได้รับรู้ถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ เหตุการณ์โด่งดังในอดีตของประเทศไทยแล้วนั้น ทางผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคลิปนี้อาจจะเป็นอุทาหรณ์เตือนสติให้กับเพื่อนๆทุกคน ทั้งวัยทำงานวัยเรียนหรือว่าวัยไหนก็ตามแต่นะครับ ให้พึงระลึกถึงความปลอดภัยในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น และสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญนะครับ ทางผมก็มีหนังเรื่องนึงจะมาแนะนำครับ
โบราณเขาบอกไว้นะพี่ ว่าคนตายครบสามวันน่ะ วิญญาณมันจะกลับมา
ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเล่าถึงร้านขายของเก่าของสะสมโบราณร้านหนึ่ง ที่สินค้าภายในร้านมากมายหลายชิ้นนั้น ล้วนมีเบื้องหลังอันน่าสยดสยองซุกซ่อนอยู่ และตัวหนังนะครับก็จะนำพาเราไปรับรู้ถึงเบื้องหลังที่มาของสิ่งของทั้งสามอย่าง ที่อยู่ภายในร้านแห่งนี้ เริ่มต้นกันด้วยของสยองชิ้นแรกก็คือเก้าอี้มรณะ เป็นเก้าอี้ที่แก๊งมาเฟียกลุ่มหนึ่ง ใช้สำหรับมัดจับเหยื่อมาทรมานและฆาตกรรมนับครั้งไม่ถ้วนและชายผู้มีชื่อว่าวาดิก็คือหนึ่งในผู้ที่ถูกกระทำโดนจับมาทรมานบนเก้าอี้ตัวนี้ ซึ่งในช่วงเวลานั้นนอกจากการโดนทำร้ายจากเหล่ามาเฟีย เขายังต้องพบเจอกับเหล่าวิญญาณมากมาย ที่เคยเสียชีวิตบนเก้าอี้ตัวนี้ คอยตามหลอกหลอนเขาอีกด้วยครับ
Your voices.
และสิ่งของที่มีเบื้องหลังสุดสยองชิ้นต่อมานะครับก็คือกำไลแห่งความรัก เป็นเรื่องราวของชายชาวสิงคโปร์ผู้หนึ่งที่มาพบรักกับหญิงสาวชาวไทยและกำไลอันนี้ก็คือสื่อแทนใจที่เขาหวังจะมอบมันให้กับเธอ แต่เรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อกำไลอันนี้กลับนำพาเขาไปพบเจอกับสิ่งเลวร้ายต่างๆมากมาย จนต้องมาลงเอยที่ห้องขังแห่งหนึ่ง ที่ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะไร้ซึ่งผู้คนหรือสิ่งมีชีวิตใดๆ มีก็เพียงแต่เหล่าวิญญาณร้ายที่คอยปรากฏตัวและหลอกหลอนเขาอยู่เสมอ
Are you interested in this?
และของเก่าชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือมีดแห่งความแค้น เป็นเรื่องราวของทรง หนุ่มเกาหลีที่เคยเดินทางมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศไทย เขาได้ทำการเชื้อเชิญเพื่อนร่วมรุ่นสมัยเรียนสามคน ให้มาร่วมงานวันเกิดที่บ้านของเขา แต่ก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ในอดีตระหว่างทรงและเพื่อนทั้งสามคนนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก จึงทำให้งานปาร์ตี้วันเกิดของทรงในครั้งนี้ ดูเหมือนจะไม่ใช่งานฉลองสนุกสนานแต่อย่างใด แต่มันกลายเป็นงานปิดบัญชีแค้นที่สั่งสมมานานนับหลายปี และชีวิตของผู้คนจากทั้งสามเรื่องสั้นสุดสยองเหล่านี้จะลงเอยเช่นใด และพวกเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดจากสิ่งน่ากลัวสุดผวาที่พบเจอมาได้หรือไม่ ร่วมกันหาคำตอบครั้งนี้ไปกับร้านของเก่า สอง มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวสยองขวัญเรื่องลี้ลับปริศนาตอนต่อไป และขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี LeayDoDee Studio มาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สนับสนุนให้ผมได้มาเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆได้ฟังกันในคลิปนี้ กราบขอบพระคุณครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผม chopin TalkEngine ก็คงต้องลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ สอง มิถุนายนนี้ เจอกันในโรงภาพยนตร์ครับ